มาแล้
เอาละครับเมือก็หลวงพ่อแกงครับลงน้ำแดงน้ำของกระทิงแดงเพชรวากระทิงแดงเพชรวาเปิดไปผายแล้วไล่ตีกระชาละวันพญาชาละวันสีโลพญาตัวใหญ่ของจังหวัดพิจิตรจากไผ่ขวางพิจิตรเปิดขึ้นมาเปิดขึ้นมามันไม่แน่นะครับผมพายกันเต็มที่ต่างคนต่างอัดกันแล้วต่างคนต่างอัดกันแล้วมีดีด้วยกันทั้งคู่มีดีด้วยกันทั้งคู่พอพายเรือพายเรือบอกแล้วครับว่าต้องมีตัวช่วยต้องมีตัวช่วยแต่ตัวช่วยจะได้แบบไหนยังไม่รู้ครับยังไม่รู้ครับไม่รู้ว่านัดจะหงายหลังหรือเปล่าเอาละเว้ยเอาละเว้ยมีอะไรเกิดขึ้นบ้างพอตะกูใส่กันมาใส่กันมาแล้วจ้
ว
ใส่กันมาเต็มเต็มเลยครับดูว่าการชิงที่สามประเภทยาวใหญ่ประเภทกอยาวใหญ่ประเภทกอรองน้ำแดงจะเป็นกระทิงแดงเพชรนาวาจากจังหวัดเพชรบุรีเจอเรือนายกบุญมีในน้ำชาละวันพญาสวรรค์ตัวใหญ่ครับพญาสวรรค์ติ่งลีโอหนึ่งรองน้ำสำคัญรอยเปรียบเล็กน้อยที่ปานกลางครับจะไปแรงแซงดีอยู่กระทิงแดงเริ่มจะกอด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 แต่ชาละวันบอกว่าจะไปก่อนเลยชาละวันจะไปก่อนแล้วจะไปได้ตลอดปลอดภัยหรือไม่
า
ไม่รู้จะไปได้ตลอดปลอดภัยหรือไม่ในเมื่อชาละวันชาละวันฟาดหัวฟาดหางฟาดหัวฟาดหางนำมาก่อนกระทิงแดงกระทิงแดงเพชรนาวาไม่ยอมด้วยประการทั้งปวงไม่ยอมด้วยประการทั้งปวงดูที่ว่าอีกร้อยอีกร้อยกว่ามันจะเข้าเส้นชัยไปทิงแดงกระทิงแดงเพชรนาวาไล่เบียดมาไล่เบียดมาไล่แรงจะแซงจะแซงจะทันหรือไม่ทัน
เอาแล้วโอ้ยไม่รู้อะไรจะเกิดขึ้นในลำน้ำจักรราชแห่งนี้บอกว่านายอำเภอบอกว่ามันไม่ยังอะเรื่องน้ำแดงเรื่องน้ำแดงกระดิ่งแดงไปแล้วจะนี้จะนี้รอดปลอดภัยเมื่อพยานชาละวันไล่บอลนะบี้ชาละวันบี้ชาละวันบี้กระดิ่งแดงบี้ชาละวันบี้กระดิ่งแดงบี้ชาละวันบี้กระดิ่งแดงบี้ชาละวันบี้
ลวดเข้า
เส้นชัย
โอ้โห